gmmtv ส่งภาพยนตร์เรื่อง เพราะเราคู่กัน The Movie ปรากฏการณ์ซีรีส์แห่งปีที่จะถูกเล่าขานในมุมมองใหม่ ฟินจิ้นยิ่งกว่าเดิม ฉาย สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ จากกระแสความปังที่เป็นปรากฏการณ์โด่งดัง ได้รับความนิยมถล่มทลายไปทั่วโลก ทำสถิติแฮชแท็ก คั่นกู ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ในประเทศไทย และอีกหลายประเทศ ของซีรีส์สุดฮิตแห่งปี เพราะเราคู่กัน Together the Series และเพราะเรายังคู่กัน ล่าสุด gmmtv ผู้นำด้านคอนเทนต์แบบครบวงจร ผุดไอเดีย ภาพยนตร์เรื่อง เพราะเราคู่กัน The Movie ปรากฏการณ์ซีรีส์แห่งปีที่คุณประทับใจจะถูกนำมาเล่าในมุมมองใหม่ พร้อมเพิ่มซีนใหม่ เติมเต็มความรู้สึกยิ่งกว่าเดิม แบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งของนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอต ไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี และวิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร ผ่านฝีมือการกำกับของสามผู้กำกับ การันตีคุณภาพเต็มร้อยฟินจิ้นยิ่งกว่าเดิม การกลับมาอีกครั้งในรูปแบบภาพยนตร์จอใหญ่ที่แตกต่างกว่าเดิม ด้วยความร้อยเรื่องราวใหม่ให้กระชับและสมบูรณ์แบบเพิ่มขึ้น ด้วยการนำเอาเพราะเราคู่กัน Together the Series และเพราะเรายังคู่กัน มาร้อยเรื่องเข้าด้วยกัน และในเวอร์ชั่นนี้ ผู้ชมจะได้รับความรู้สึกและมุมมองของสารวัตรในบางฉากที่เป็นเหตุการณ์สำคัญของเรื่อง รวมถึงเบื้องหลังการเจอกันครั้งแรก ระหว่างสารวัตรกับไทน์ และคำพูดว่าจูบให้ล้ม ที่ผู้ชมจะได้รู้ว่าทำไมสารวัตรถึงพูดคำนั้นออกมา และพิเศษสุดด้วยการถ่ายทำใหม่ เพิ่มบางฉาก เพื่อเชื่อมให้เรื่องราวสมบูรณ์ขึ้น รวมถึงการทำเพลงประกอบใหม่ การทำสีของภาพใหม่ และการตัดต่อใหม่ เพื่อให้ได้อรรถรสที่ยังคงความจิ้นรับประกันความฟินแบบจัดหนักกว่าเดิม พร้อมด้วยตอนจบแบบพิเศษแตกต่างจากในเวอร์ชั่นซีรีส์อีกด้วย